อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดู นโยบายนะครับ ของรัฐมนตรี คนใหม่นะฮะ รัฐมนตรีคนใหม่นะครับ ชื่อนะครับนางสาวตรีนุชนะครับเทียนทองนะครับเราสังเกตนามสกุลดีๆนะฮะ เทียนทองนี่เป็นลูกของใครครับ ของคุณสนอนะฮะสนอเทียนทอง สนอ นะลูกสนอเทียนทองนะครับ ทีนี้นะครับก็ เขาบอกว่าไงฮะ แถลงนโยบายเร่งด่วนนะครับ4นะฮะ เขาเรียกว่ามีวาทะสำคัญนะฮะที่เขาบอกว่า นักเรียนเลวนะครับ เข้าม็อบเค้กนะอะไรไม่รู้นะฮะ ก็เนี่ยวาทะสำคัญต้องจำนะฮะนักเรียนเลว ต่อไปนะครับเรามาดูว่านโยบาย อะไรบ้างนะฮะ มาเลื่อนมาข้างล่างนะครับ โอเค นี่นะฮะทั้งนี้นโยบายนะครับวาระเร่งด่วนก็คือผลักดัน คุณภาพของชุมชนและพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ปลอดภัยนะครับ ของชุมชนนะครับความปลอดภัยของสถานศึกษา ความรู้ดิจิตอลทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 นะครับการขับเคลื่อนภาพลักษณ์ที่ดีของอาชีวศึกษา ก็เวลาเราจำนะครับง่ายๆนะฮะเราจำก็เป็น อะไรครับ ปฐม บวกกับ ปลอด บวกกับ อะไรครับ21นะครับบวกด้วย ชีวะนะครับ แค่นี้พอ keyword ของมันก็คือ อาชีวะ โอเคได้ละ ก็ปฐมก็คืออะไรครับผลักดันโรงเรียนชุมชนและก็การพัฒนาปฐมวัย นะครับแล้วก็ ปลอดก็คือความปลอดภัยของสถานศึกษา21อะไรครับ ดิจิตอลแล้วก็ ตัวนี้คือดิจิตอลนะครับดิจิตอลกับอะไรครับดิจิตอลกับ การเรียนแบบศตวรรษที่21นะครับเน้นนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ที่ดีของอาชีวะนะครับ ใช้รูปแบบการทำงานอันนี้เป็นโมเดลของเขาก็คือ TRUSA นะครับ คือวาง นะครับ ไว้วางใจนะครับ พอแล้ว ดูอีกนิดนึง T นี่คืออะไรครับ ก็คือความไว้วางใจและทำให้ครูบุคลากรการศึกษาผู้ปกครองนักเรียน ประชาชนกลับมาไว้วางใจการทำงานของกระทรวงศึกษาธิการอีกครั้งโดยใช้โมเดล TRUST แปลว่า Transparency นะครับโปร่งใส R มาจากเนี่ยน่าจะออกนะดูดีๆนะครับ Responsibility นะครับความรับผิดชอบนะครับ Unity อันหนึ่งอันเดียว S ก็มาจาก Student ผู้เรียนนะครับ T ก็มาจากเทคโนโลยีแน่นอนนะฮะอันนี้คือเทคโนโลยีรูปแบบ การพัฒนาต่อยอดจากรูปแบบก็คือ more one team ก็คือการทำงานร่วมทีมนะครับ เป็นหนึ่งเดียวของกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดย TRUST เนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนเสริมในความโปร่งใสนะครับอันนี้จำตรงนี้ keyword สำคัญนะครับตรงนี้จำให้ดีโอเคนะเดี๋ยวไปดูให้ดีต้องจำนะต้องจำตรงนี้สำคัญนะเดี๋ยวจะครอบให้นะครับครอบให้เนี่ยตรงนี้สำคัญมากส่วนนี้สำคัญโอเคนโยบาย